สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า ฮั้วกับปรองดองไม่ใช่เรื่องเดียวกัน ท่านผู้ชมครับ ขึ้นชื่อว่าบาดแผลที่เกิดจากการต่อสู้ทำร้ายกัน ระหว่างคนสองฝ่าย ซึ่งถึงแม้จะเป็นคนชาติเดียวกันแต่เป็นปรปักษ์ต่อกัน ไม่ว่าจะเนื่องจากการแย่งชิงอำนาจหรือผลประโยชน์ที่ไม่ลงตัว หรือเพียงแค่ขัดแย้งกันทางความคิดหรืออุดมการณ์ก็ตาม หลังจากเหตุการณ์ร้ายแรงสงบลง ก่อนที่สังคมจะได้ก้าวต่อไปอย่างสงบสันติ สิ่งที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องจะต้องดำเนินการเป็นอันดับแรกก็คือการเยียวยาบาดแผลที่เกิดขึ้นให้บรรเทาเบาบางลงไปเสียก่อน ก่อนที่จะพูดกันถึงเรื่องอื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนที่จะพูดถึงเรื่องการปรองดอง ท่านผู้ชมครับ เรื่องของการเยียวยานั้นสิ่งแรกที่ต้องทำคือเยียวยาหัวใจและการดำรงชีวิตของญาติและครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิตไปในสถานการณ์ความรุนแรง ที่เอาอาวุธสงครามมาประหัตประหารคนไทยด้วยกัน และสิ่งที่ต้องดำเนินการไปพร้อมๆกันก็คือการเยียวยารักษาผู้บาดเจ็บ ที่ถูกทำร้ายหรือแม้แต่ถูกลูกหลงจากการใช้อาวุธสงครามเข้าประหัตประหารคนไทยด้วยกัน ประการที่สามคือต้องรีบตรวจสอบค้นหาผู้ที่สูญหายซึ่งอาจจะเกิดจากการหนีเพื่อหลบภัยหรือสูญหายเพราะหาศพไม่เจอก็ตาม ประการที่สี่คือต้องปลดปล่อยบรรดาประชาชนซึ่งเป็นแนวร่วมที่อยู่ในเหตุการณ์ที่ถูกกล่าวหาร้อยแปดพันประการจริงบ้างไม่จริงบ้างให้พ้นจากการจองจำ จะเป็นการปล่อยตัวชั่วคราวให้ออกมาต่อสู้คดี หรือจะปล่อยตัวถาวรก็ได้ทั้งนี้ โดยที่กระบวนการยุติธรรมจะต้องไม่เป็นสองมาตรฐาน อย่างน้อยที่สุดก็ต้องปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาคดีการเมืองให้ออกมาต่อสู้คดีทุกคน และในประการสุดท้ายคือต้องหยุดการไล่ล่าทำร้ายหรือทำลายฝ่ายตรงข้ามโดยเด็ดขาด ไม่ว่าจะโดยใช้กฎหมายแบบสองมาตรฐานหรือแม้แต่การใช้อิทธิพลมืดในการอุ้มฆ่า ท่านผู้ชมครับ ขั้นตอนการเยียวยาทั้ง สี่ห้า ประการดังกล่าวข้างต้นนั้น ถ้าจะว่าไปแล้ว นับตั้งแต่เหตุการณ์ที่ก่อให้เกิดบาดแผลฉกรรจ์และร้าวลึกของสังคมไทยครั้งร้ายแรงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์การเมืองการปกครองของประเทศไทยได้ยุติลงเป็นการชั่วคราวหลังวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นต้นมา จนครบและเลยกว่าหนึ่งปีเข้านี่แล้ว ยังไม่ปรากฏว่ามีการดำเนินการอย่างจริงจังและเป็นรูปธรรมเลยแม้แต่อย่างเดียว เหมือนกับจะบอกกับสาธารณชนว่าประเดี๋ยวก็ลืมเพราะคนไทยลืมง่าย จะเรียกว่าปล่อยตามยถากรรมก็คงจะได้ ท่านผู้ชมครับ แต่คำว่าคนไทยลืมง่ายนั้น คงไม่ได้หมายถึงคนไทยที่ต้องประสบชะตากรรมอันเลวร้ายเหล่านั้น คงไม่ได้หมายถึงบรรดาญาติและครอบครัวของผู้สูญเสีย คงไม่ได้หมายถึงบรรดาญาติและครอบครัว รวมทั้งผู้บาดเจ็บสาหัสหรือถึงขั้นพิการทุพพลภาพ คงไม่ได้หมายถึงคนไทยจำนวนนับแสนนับล้านคน ที่ประสบเหตุการณ์ด้วยตัวเอง และได้เห็นกับตาได้ยินกับหู รวมทั้งได้ดูจากสื่อสารมวลชนที่เสนอข่าวอย่างตรงไปตรงมาโดยไม่บิดเบือน แต่คงจะหมายถึงคนไทยจำนวนหยิบมือเดียวที่มีอิทธิพลล้นเหลือ ซึ่งอาจจะลืมหรือแกล้งลืมไปแล้วว่าที่นี่มีคนตาย ตกมาถึงวันนี้ ผมอยากจะถามนักว่า ใครก็ตามที่หยิบยกเอาคำว่าปรองดองมาอ้างอิง มาต่อล้อต่อเถียงมาเล่นลิ้นกัน มาต่อรองกัน และยิ่งหนาหูขึ้นก็ตอนที่จะมีเลือกตั้งนี่แหละ ว่าพวกคุณคิดอะไรอยู่ และพวกคุณทำอะไรกัน ถามว่าพวกคุณกล้าดียังไงที่เอาคำว่าปรองดองมาใช้เพื่อประโยชน์ของพวกคุณ ในขณะที่เวลาผ่านไปกว่าหนึ่งปี พวกคุณยังไม่ได้เคยทำอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันเลยที่เป็นการเยียวยาบาดแผลฉกรรจ์และร้าวลึกของเพื่อนร่วมชาติ ที่ต้องประสบชะตากรรมอันโหดร้ายนั้น พวกคุณกล้าดียังไง ที่เอาคำว่าปรองดองมาขึ้นโต๊ะเจรจาผ่านสื่อมวลชน อยู่บนบาดแผลกองศพและชีวิตเลือดเนื้อของผู้สูญเสีย หรือแม้แต่ผู้ที่ถูกจับไปคุมขังไร้อิสรภาพ ซึ่งกำลังรอความยุติธรรมและความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน แต่จนแล้วจนรอดก็ยังไม่ได้เลยแม้แต่เศษเสี้ยวของความยุติธรรม พวกคุณกล้าดียังไง ที่คิดจะสร้างละครน้ำเน่ามากลบเกลื่อนกองศพความทุกข์ทรมานและอิสรภาพของคนไทยผู้บริสุทธิ์จำนวนมาก ที่ต้องตกเป็นเหยื่อของสถานการณ์ โดยเอาเรื่องการปรองดองมาเป็นฉากบังหน้า หยุดเถอะอย่าเอาคำว่าปรองดองมาหาประโยชน์กันอีกเลย ขอเพียงพวกคุณยุติการทำร้ายทำลายคนไทยด้วยกัน แล้วหันกลับมาเยียวยาบาดแผลอย่างจริงจังทุกขั้นตอนที่กล่าวข้างต้นให้ครบถ้วนเสียก่อน ก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องอื่นเพราะหาไม่แล้วบาดแผลเหล่านั้นก็จะกลายเป็นบาดทะยักที่ทำลายเนื้อเยื่อของสังคมไทยไปจนชั่วลูกชั่วหลาน ถามว่าคำว่าปรองดอง หมายถึงเมื่อพวกคุณตกลงกันได้ แบ่งเค้กกันลงตัวแล้วเรื่องก็จบใช่ไหม ถ้ามันเป็นอย่างนั้นผมขอร้องเถอะครับอย่าใช้คำว่าปรองดองเลยไปใช้คำว่าฮั้วจะตรงตามความเป็นจริงมากกว่า ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าฮั้วกับปรองดองไม่ใช่เรื่องเดียวกัน สวัสดีครับ